หลายคนสงสัยว่าไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติมาตั้งนานทำไมชีวิตไม่ดีขึ้นสักที อาจเป็นเพราะยังปฏิบัติไม่ถูกวิธี แต่ถ้าหากทำได้ตามทุกข้อทั้งหมดนี้ สามารถเห็นผลได้ใน 30 วัน ชีวิตคุณจะดีขึ้นแบบทันตาเห็นแน่นอน 1. เคารพพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และคุณบิดามารดาด้วยใจศรัทธาแท้จากใจ 2. เวลาสวดมนต์คือเวลาที่เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เราควรอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาด ถ้ามีชุดขาวให้สวมชุดขาวเพื่อความเรียบร้อย 3. ทำบุญต้องไม่นึกหวังผล จิตต้องเป็นสมาธิในทุกขณะ หลายคนคิดว่าเพียงแค่สวดให้จบบทแค่นั้นจะทำให้ชีวิตดีขึ้น ซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่แค่นั้น ถึงแม้ว่าจะสวด 108 จบ ก็ยังไม่ได้กุศลเท่ากับส่วนเพียงจบเดียวขณะจิตเป็นสมาธิ นี่จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่การสวดมนต์ยังไม่ทำให้เกิดผล หลายคนกำลังผลบุญยังไม่มากพอที่จะแผ่ไปให้ไพศาล ดังนั้นควรจะทำให้จิตเป็นสมาธิ ขณะสวดให้จดจ่ออยู่กับอักขระตัวอักษรของบทสวดไม่วอกแวก 4. สมาทานศีล 5 ก่อนสวดมนต์ทุกครั้ง เหตุเพราะว่าผู้มีศีลย่อมมีความน่าเชื่อถือต่อจิตวิญญาณทั้งหลาย ยิ่งศีลครบยิ่งได้พลังบุญมากขึ้น 5. เชิญเทวดาร่วมอนุโมทนาบุญในการสวดมนต์และให้พรเราทุกครั้ง เมื่อเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาร่วมอนุโมทนาบุญ เราก็ได้เพิ่มกำลังบุญให้ตัวเองแล้ว เรายังเพิ่มกำลังบุญให้กับเทวดาทั้งหลายอีกด้วย เมื่อท่านทั้งหลายได้รับบุญกุศลเราก็ได้บุญเพิ่มมากขึ้น เมื่อเทวดาที่มีบุญสัมพันธ์กับเราหรือมีกำลังบุญมาก ท่านก็จะประทานพรแก่เราให้สมหวังเกิดผลได้ดังปรารถนา 6. แผ่เมตตา อุทิศบุญ กรวดน้ำหลังจากออกสมาธิทุกครั้ง อย่าลืมอุทิศบุญแก่เทพเทวดาประจำตัว ขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรและอภัยทานให้อโหสิกรรมแก่ผู้อื่นในทุกวัน 7. หลังสวดมนต์ทุกครั้งต้องนั่งสมาธิภาวนาด้วย ต้องทำให้ครบ การภาวนานั้นเป็นบุญสูงสุด หากปฏิบัติสมถกรรมฐานหรือวิปัสสนากรรมฐานได้ยิ่งดี 8. ระลึกถึงความตายเสมอ ไม่เกิน100 ปีก็ต้องตายด้วยกันทั้งสิ้น 9. ระลึกถึงอนัตตา คือความว่างเปล่า ไม่มีตัวตน วางแล้วว่างจากความยึดมั่นทั้งปวงด้วยปัญญา 10. เมื่อทำบุญแล้ว เราต้องแผ่บารมีอุทิศให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากราบไหว้ หรือที่เราไปขอพรด้วย เพื่อเชื่อมบุญให้ท่านได้เมตตาประทานพรให้เรา ถ้าที่บ้านบูชาพระพิฆเนศ พญาครุฑ หรือพญานาคราช เราต้องอุทิศบุญให้ท่านเสมอ ไม่ว่าจะทำบุญทำทาน ไหว้พระสวดมนต์ หรือเจริญภาวนาปฏิบัติกรรมฐาน เมื่อเราขอพรก็จะทำให้เกิดผลสำฤทธิ์ตามที่หวัง เมื่อเราปฏิบัติครบทั้งหมดบริบูรณ์แล้ว เราก็จะพบแต่สิ่งดีๆ ชีวิตดีขึ้นทันตาเห็น เริ่มจากความทุกข์ค่อยๆหายไป ความสุขใจค่อยๆเกิดขึ้น จากนั้นทั้งทรัพย์สินโชคลาภก็จะตามมา